Tim and Bill Farm ก็คือหนึ่งคือมีบ้านพักโฮมสเตย์
ใช่ จะมีรถบ้านทั้งหมด 3 คัน
รถบ้าน3คันโอ้ครับ
แล้วก็จะมีแคมปิ้งบ้านแคมปิ้ง 2 หลัง
ว้า วอันนี้เหมือนแคมป์กาวเลย
แคมป์กลาง
แต่ว่าเรากางไว้ให้เนาะ
เราก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันแล้วเด็กๆเขาก็ขี่ม้าอยู่กับธรรมชาติอยู่กับดิน
ครับ ครับผมธรรมชาติจริงๆเลยนี่คือวิถีของมนุษย์ณสมัยนี้ วันนี้สวัสดีครับนะครับเราเดินทางกันมาที่จังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็อำเภอบางแพนะครับตรงนี้แล้วก็ อีกบรรยากาศนะครับเนี่ยเท่าที่เห็นนะก็เป็นลักษณะเป็นฟาร์ม แต่มันจะมีแคมป์มีเรื่องราวของ กาแฟเรื่องราวของคนทำแคมป์คนทำกาแฟอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันครับวันนี้ ที่นี่ชื่อว่า Tim and Bill Farm เป็นแคมป์น้องใหม่เป็นฟาร์มน้องใหม่ครับที่แบบ เท่าที่ดูนะเป็นเรื่องของลักษณะวิถีชีวิตการ เกษตรกรมีผัก มีสัตว์มีการเลี้ยงสัตว์มีการเลี้ยงม้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เราเห็นนะบรรยากาศ กว้างขวางใหญ่โตครับประมาณน่าจะเกือบสัก300ไร่อันนี้จริงเท็จแน่ <laughs> อะไรเดี๋ยวไปคุยกับคนนี้ดีกว่านัดไว้น้องคนนี้ครับเป็นน้องเจ้าของที่นี่แล้วก็เป็นครอบครัวที่น่ารักของที่นี่ก็คือเป็นคุณแม่ของน้องทิมและก็น้องบิวนะครับ น้องนุ่นนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องนุ่น
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้อ่ะโอเคอยากรู้เรื่องราวที่นี่
ค่ะ
ชื่อเสียงอีกทีครับที่นี่
Tim and Bill Farm ค่ะ
ทิมแอนด์ฟาร์มก็คือน้องทิมแอนด์
ใช่เป็นลูกชาย 2 คนที่กำลังขี่ม้าอยู่กับ
บิวโน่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  กำลังโอ้ขี่ม้า
ขี่เรืออยู่ใช่ค่ะ
เก่งมากเมื่อกี้ ขี่ผ่านไปก็
ใช่
ถือว่าที่นี่ พี่ให้ข้อมูลถูกหรือเปล่าเป็นราชบุรี
ราชบุรีค่ะอำเภอบางแพ
ใช่ บางแพเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ห่างจากตัวเมืองเป็นลักษณะไหนครับถ้าพูดถึงตัวเมืองกับบางแพเอาแบบภาพรวมเราถึงก่อน
ใช่ค่ะ เราถึงก่อนถ้ามาจากกรุงเทพเราจะถึงก่อน
นครปฐมนะใช่ไหม
นครปฐมแล้วก็มาบางแพก่อนแล้วค่อยถึงไปอำเภอเมืองค่ะ
บางแพก่อน โอเคก็ประมาณ 10-20 กิโล
ใช่สัก 20 นาทีก็จะถึงตัวเมืองค่ะใช่
ใช่ป่ะ 10 ตัวเมืองใช่ มาที่นี่เป็นลักษณะเป็นฟาร์มเรานี่คือความหมายของที่นี่ใช่
เป็นฟาร์ม ใช่เป็นฟาร์ม
ฟาร์มตั้งใจให้มันเป็นฟาร์มอะไรเอ่ยยังไงเอ่ยอันดับแรกเลยทีแรกเลย
ฟาร์มสเตย์ อันดับแรกก็คือสามีอะนะคะที่เป็นเจ้าของที่เขาก็มีความฝันว่าอยากจะมี
ครับผม
ranch กว้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อฮะ
แล้วเขาก็มีที่ของครอบครัวเขาใหญ่มากจริงๆ
ความฝันใหญ่มากเลยครับความฝันที่ใหญ่มาก น้องนุ่น
330 ไร่ค่ะ
โอ้โห 330
ใช่ค่ะ
โอ้ใหญ่โตมากติดถนนด้วย
ติดถนนใหญ่เลย
ของเราพื้นที่ตั้งแต่ติดถนนเห็นป้ายแต่ไกลเลยนะ
ใช่ ตรงนั้นติดถนนยาวเข้ามาถึงข้างในเข้าไปถึงสุดนู้นก็คือให่ญ่จน2อำเภอเลยค่ะที่ของ
นะฮะโอเค นะที่นี่ ใช เอาที่เราติดสองอำเภอเลยติด
ใช่ ใช่ ติดบางแพนะคะกับน่าจะเป็นบ้านเลือกค่ะ
บางแพ บ้านเลือกอ๋อก็
สองอำเภอ
ก็303 330ไร่เนาะ
ใช่
ถือเป็นพื้นที่ที่แบบสวยงามมากแล้วก็ความตั้งใจอยากเป็นฟาร์มอะไรบ้างเบื้องต้นเอาแบบคร่าวๆ
ค่ะ ใช่ คร่าวๆนะคะก็คือเป็นฟาร์มสเตย์แล้วก็มีสัตว์
ด่วนๆไวๆกัน ฟาร์มสเตย์ ทราบ
แล้วเราก็จะมีพืชไร่เป็นมะพร้าวเป็นสวนมะพร้าวอะค่ะ
ครับผมอืม อืมอืม
แล้วก็จะมีบ่อตกปลาอยู่ข้างหน้านี้เลยค่ะ
อื มนะเนี่ยที่เราเห็น
ก็แล้วก็จะมีร้านกาแฟซึ่งเป็นความฝันของนุ่นว่านุ่นเป็นคนชอบทานกาแฟก็เลยเปิดร้านกาแฟขึ้นมา
อ่า อืมดีเลยวันนี้ตกเป็นเหยื่อเราแน่คนนี้
<chuckles> ใช่
ชอบทานกาแฟ เป็นบึงตกปลานะถ้าให้เล่เรียงกันที่นี่ก็คือTim
ใช่ใช่
and Bill Farm ก็คือหนึ่งคือมีบ้านพักโฮมสเตย์
ใช่ ใช่โฮมสเตย์เป็นฟาร์มสเตย์ใช่
นะหนึ่งเรื่องนะโอเคเดี๋ยวเราก็จำเอาไว้แล้วก็ไปขยายกัน
ใช่ค่ะ
สองคือในเรื่องของกิจกรรม
กิจกรรม
กิจกรรมก็คือมีบ่อตกปลา
มีบ่อตกปลา มีการขี่ม้าขี่
ขี่ม้า ATV แล้วก็พายเรือเป็ด
ATV พายเรือเป็ด พายเรือคายักรอบคลองเรา
คายัก
2.2 กิโลค่ะ
แล้วก็ coffee ที่นุ่นชอบนะ
แล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็มีสัตว์มากมาย มีประมาณ
มีสัตว์
2,000 ตัว
2,000 ตัวก็มีหมูเป็ดไก่
ไปซ่อนอยู่ใน ใช่ มีทุกสิ่ง
วัวอะไร
มีกวางดาว
กวางก็มี
แพะ แกะ วัว ควายด้วย
ว้าวอันนี้โอ้โหแบบ
เม่นแคระก็มีค่ะ
เป็นที่เล่นที่แบบใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มาก
ใหญ่มาก เป็นความฝันของคุณพ่อเขา
ที่นี่อายุอานามก็ไม่เกิน5 เดือน6 เดือนนี่แหละน้องใหม่มากแล้วก็มี
ใช่ ใช่
สำคัญที่ติดตามมาวันนี้คือมีแคมป์ มีที่พัก่
ใช
ทั้งที่พักที่เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันแล้วก็คาเฟ่นี่คือสิ่งสำคัญที่สวัสดีครับเดินทางกันมาที่นี่นะฮะ
ใช่
เบื้องต้นประมาณนี้ประมาณนี้ ไปมาไม่ยากเนาะ
ง่ายมากๆใช
ของเราก็อยู่ใกล้ๆตัวอำเภอ ใช่พิกัดถ้าแบบมาจริงๆต้องประมาณไหนครับ
่ ถ้ามาจริงๆพูดง่ายๆถ้ารู้จักหนองโพก็เลยหนองโพมาสัก10 นาทีค่ะ
10 นาทีใช่ไหมครับใช่เหมือนที่เรายืนตรงนี้นี่คือน่าจะเป็นพิกัดที่สูง
อันนี้จะเป็นจุดชมวิวใช่ค่ะตั้งใจ
ระดับหนึ่งใช่ใช่จุดชมวิวนะ นี่คือจุดชมวิว
ให้มาดูพระอาทิตย์ตก
โอเค sunset นี่เลยนะ sunset จะตก่นี้เลยกำลังตกภายในไม่เกิน
ขี่ม้าขึ้นมาดูใช มุมนี้เลยใช่ค่ะใช่ อีกแป๊บหนึ่งใช่
ชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงกว่าๆอ่ะก็คือตรงนี้เป็นบึงใหญ่นี่ตกปลาได้นะ
เพื่อจะได้เช็ค ใช่ ตกปลาได้ประมาณ7ไร่ค่ะบึงนี้ใช่
เบื้องต้น 7 ไร่ตกปลาแล้วก็โอ้ landscape ดีมีปลาอะไรบ้างครับหลังนี้
ก็จะมีปลานิลปลาสวายปลาตะเพียนปลาทับทิม
หมายถึงว่าคนเอาเบ็ดมาซื้อบริการเราก็ตกปลากันได้เลยตก
ใช่ค่ะก็คิดแค่ค่าเบ็ดแล้วก็ได้บักกลับบ้าน2กิโลที่เหลือ
ครับเบ็ด แต่อ๋อที่เหลือก็จำกัดไว้
ก็ชั่งเอาใช่ค่ะมีปลาคาร์ฟด้วยค่ะในนี้
อันนี้ตกปลาใช่ใช่ ส่วนไล่เลียงไปตรงโน้นตรงโน้นก็เป็น เลี้ยงม้าเนาะฟาร์มเลี้ยงม้า
ตรงนู้นจะเป็นคอกม้าค่ะ
คอกเลี้ยงม้าคอกม้าตรงโน้นใหญ่โตเลยใช่
ซึ่งค่อนข้างใหญ่แล้วก็จะมี arena ไว้ให้ม้าวิ่งซึ่งยังไม่เสร็จดี
ครับผม ม้าเลี้ยง ยังกำลังแบบ
ใช่
ก่อสร้างกันอยู่
แล้วก็มีลาวยาร์ดไว้ให้เด็ก่ๆไว้ฝึกเป็นคอกม้าทั้งในร่มและนอกร่ม
ไล่ ใช ใช่ อืม ครับพอไล่เรียงมาก็จะเป็นในส่วนของ บ้านฟาร์มสเตย์
ใช่เป็นรถบ้านค่ะแล้วก็มีแคมปิ้งเพิ่มเติมมา
รถบ้าน ตรงนั้นเป็นที่พัก เดี๋ยวเราไป และไล่เรียงมาอีกทีก็เป็นตัวเลี้ยงสัตว์ 2,000 กว่าตัวตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ค่ะจะเป็นคอกแพะกับแกะ
แพะกับแกะ
เรือนแพะกับแกะ
กวางอะไรก็อยู่ตรงนั้นเนี่ย
แล้วกวางก็ถัดมาแล้วก็จะมีเรือนเพาะเห็ดด้วยค่ะเป็นเห็ดนางฟ้าตอนเช้าก็เก็บได้
อ๋อก็จะมี เรื่องว่า ก็เป็นฟาร์มเลยแหละที่นี่เป็นฟาร์มเลยนะน้องนุ่นนะ
ใช่ มีครบ
ไล่เรียงมาตรงนี้ก็จะเป็นบึงนะบึงน้ำไว้พายคายักเรือเป็ด
ก็จะเป็น ใช่ไว้เล่นเรือเป็ดใช่
อันนั้นน้องทิมหรือน้องบิว
อันนั้นน้อง Timmy ค่ะเป็นคนโต
ทิมมี่ใช่ไหม อ๋อคนโตนะ
ใช่ส่วนคนเล็กไปขี่ม้าอยู่
โอ้โห อ๋อทะลุได้เลย
ทะลุได้ค่ะเราตั้งใจสร้างสะพานเพื่อให้มันทะลุกันค่ะ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เล่นใหญ่อีกแล้ว <laughs> เล่นใหญ่สร้างสะพาน
<laughs> จริงๆเลยบ้านนี้เอาโอ้โหแบบใหญ่มากใหญ่โตมากก็
ใหญ่จริงๆตอนแรกเราจะ connect 3 leg ค่ะแต่ว่าไปไม่ไหวก็เลย2
ใช่ใช่ใช่
leg พอ
ประมาณนี้ก่อนนะทำความรู้จักกันแล้วเดี๋ยวคอยไล่เรียงกันทีละอย่างอยากเห็นตอนนี้เอาเป็นว่าอยากเห็นบ้านพักแล้วล่ะเป็นไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในส่วนของบ้านพักที่นี่เรียกอะไรนะครับสเตย์
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ ยินดีค่ะ ฟาร์มสเตย์ค่ะ
ที่นี่เรียกว่าฟาร์มสเตย์นะ
มันจะเป็น experience ใหม่ๆ
เป็นเล็กๆเล็กๆเล็กๆแบบน่ารักน่ารักนะสำหรับคนที่อยากมาสัมผัสฟาร์มแบบเรา
ใช่ น่ารักน่ารัก ใช่เพื่อเด็กๆเพื่อครอบครัวใช่แบบเรา
แบบฉบับแบบเรา ครอบครัวเด็กๆ family สำคัญอ่ะเดี๋ยวเราเบรกสักครู่ครับเดี๋ยวเราไปดู
ใช่
ฟาร์มสเตย์ครับนะครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ก็เลยจากอารีนานะฮะก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้
ค่ะ อืม
นะมีกันอยู่5หลัง
ใช่ค่ะเล็กๆใช
เล็กๆน่ารักถือเป็นครอบครัวความตั้งใจ่อ่ะคุณนุ่น เรียงเรียงเรียง
ค่ะ
ให้หน่อยมีอะไรบ้างเดี๋ยว
สามารถปิดได้เลยตรงนี้เพราะเป็นของเราโดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้จะมีรถบ้านทั้งหมด3คัน
คิดได้เลยใช่ ครับผม รถบ้าน3คันโอ้ครับ
แล้วก็จะมีแคมปิ้งบ้านแคมปิ้ง2 หลัง
ว้า วอันนี้เหมือน campground เลย
แคมป์กลาง
แต่ว่าเรากางไว้ให้เนาะ
อันนี้ก็คือกางถาวรแบบนี้เลยแต่ลูกค้าถ้าอยากจะมาเพิ่มหรือมากางเพิ่มก็ได้เลยค่ะ
กางถาวรไปเลยใช่ครับ ก็ได้เลยนะก็มาโซนข้างหน้ากันมานะก็น่ารักน่ารัก
ใช่ ก็จะพักได้ 2ท่านต่อห้อง
ครับผม
เสริมเตียงได้ด้วยแล้วก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวมีแอร์เคลื่อนที่อยู่ข้างใน
มีแอร์นะครับเป็นลักษณะ
9,000 BTU
ใช่ใช่มีแอร์ให้ตัวนี้3เมตรคูณ3เมตรนะ10ฟุตคูณ10ฟุต
ใช่ค่ะ
ได้นะก็คือ2หลังแล้วก็มีห้องน้ำ
ใช่ยี่ห้อนี้ก็เป็นแบรนด์ดังระดับโลกเลยเต็นท์ยี่ห้อนี้
คนเด็กเราไปเห็นกันบ่อยๆอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคในส่วนของลานตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมได้ถ้ามานอกเหนือกว่าที่เตรียมไว้ให้จะมากางเป็นกาวแต่ละเพิ่มเติมก็ได้ไม่มีปัญหา
ใช่ ได้เลยยินดีเลยค่ะ
ได้นะก็ยินดีต้อนรับนะส่วนตรงนี้เดี๋ยวก่อนจะไปบ้านดูเป็นรถบ้าน แล้วก็มีบึงเล็กๆตรงนี้เป็นไรอะครับไว้ให้น้องเป็ดเล่นใช่ไหมเห็นกลางวันมีน้องเป็ดมาก๊อบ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 แอบมามองแอบมามอง
ใช่ ตรงนี้ อ๋อ ใช่แต่จริงๆ ตั้งใจจะให้เป็นที่ดูพระอาทิตย์ตกบนบ้านต้นไม้นั่นนะก็สามารถกระโดดน้ำลงมาได้เหมือนที่วังเวียงบูลากูนความตั้งใจเราขุดเป็นรูปหัวใจเลยค่ะ
อ่ะ อ๋อโอเคโอเคต้องไปยืนข้างบนก็จะเป็นรูปหัวใจ
แต่ว่า ใช่ใช่ค่ะเราต้องการเป็นบูลากูน
นะโค้งปุ๊บปุ๊บอ่ะครับ บูรากูน
แล้วก็เพราะตรงนี้เราขุดลึก3 เมตรเพราะว่า
ดู sunset นะ sunset กำลัง
ใช่ค่ะต้องการให้คนกระโดดน้ำลงมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังไม่มีใครได้ล
ครับ ครับผม <laughs> ความตั้งใจความตั้งใจแล้วก็ผมว่าบรรยากาศพอมันเป็นบ่อมันก็จะระเหยน้ำออกมาให้เราได้เย็น่
ง ความตั้งใจ ใช
พักผ่อนนอนกันสบายตรงนี้นะโอ้โหกลางคืนบรรยากาศ
ใช่ ดีมากเลยค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่โอ้โหที่สวัสดีครับเนี่ยพามาดูลักษณะของแคมป์วันนี้นะ
ใช่ ค่ะ
อ่ะเราไปดูรถบ้านรถบ้าน
ยิ่งถ้าหน้าหนาวนี่17องศาเลยนะคะที่นี่
หน้าหนาวนะโอ้โหที่นี่นะนี่ขนาดแบบอยู่ติดถนนมากเลยยังได้อย่างนี้เลยนะครับคุณนุ่น
เพราะว่ามัน ใช่ เพราะว่ามันเป็นแลนด์ที่กว้างมากแล้วลมมันมาทุกทิศทางค่ะมันไม่มีใครกันลมเรามันก็เลยค่อนข้างเย็น
ครับผม ครับผม อืม อ๋อคือลมมาหาเราเต็มๆคือเราได้ลมทิศทางลมที่
ใช่ ได้ลมทะเลด้วยมาจากทางทิศใต้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยจะเย็นจะหนาวเลยค่ะ
ว้า ว นะถือว่าอากาศเย็นสบายเลยแหละนะ
ถ้าหน้าหนาวนี่
ที่นี่โอเคแต่กลางวันอาจจะนั่นนิดหน่อยนะก็ต้องทำใจเพราะว่าโดย่พื้นที่ที่ลมได้ลมแต่ก็
ร้อน ใช
ตอนกลางวันก็จะแรงๆนิดหนึ่งแต่ว่าก็ไม่เป็น่ไรก็อยู่ในห้องอยู่ในบ้านก็มีแอร์กันทุกหลังนะไม่ว่าไงอ่ะมาในส่วนของรถบ้านกันหน่อย
ใช นี่ค่ะ
รถบ้านมี3หลัง
มี3หลังเท่านั้นค่ะแต่ความตั้งใจแรกจะทำมาพักกันเองในครอบครัว
โอ้น่ารักน่า โอ้ทำไมพักตั้ง3หลัง <laughs> ครอบครัวใหญ่ครอบครัว
<laughs> ครอบครัวก็เผื่อเพื่อนเผื่อใช
อ๋อ ให้ทีมหลังหนึ่งให้บิวหลังหนึ่ง่
เผื่อพ่อแม่อีกหลังนึง <chuckles>
พ่อหลังหนึ่งแม่ไปนอนเต็นท์
ประมาณนั้นค่ะเลยทำแค่3หลัง <chuckles>
<laughs> 3หลังเออน่ารักน่ารักก็เป็นลักษณะข้างในก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครัน
ครบครัน
นะครับตู้เย็นมีเครื่องทำน้ำอุ่นมีนะ
มี
แล้วก็ที่หลับที่นอนนอนเตียง5ฟุต นะ
king size ค่ะ 6 ฟุตเลยใช่
king size เลยนะสบายสบาย6ฟุต ผ้าปูโน่นนี่
ครบ เราเลือกทุกอย่างเองหมดเลย
ผ้าเช็ดตัวอะไร รถทุกอย่างเองเลยใช่
ใช่เราคัดสรรอย่างดี
ใช่แล้วก็ข้างหน้าเท่าที่เห็นนะครับก็จะมี terrace เล็กๆไว้สำหรับกลางคืนใช่ไหมกลางคืน
ใช่ใช่ค่ะไว้กลางคืน
ใช่แล้วก็ไม่เฉพาะมาแค่เปิดบ้านข้างตรงกลางก็มีให้อีกนะถือว่า
ไว้ ใช่ตรงกลาง
แคมป์เนี่ยถ้ามี space นี่เป็นเรื่องที่ดีมากนี่นะตรงนี้นะสมมติว่ามา3หลังเห็นไหมตรงนี้เป็นของเราเลยเป็นของเราเลยไม่ได้เป็นของคุณนุ่นอีกแล้ว
อืม มานั่งตรงนี้ใช่ตรงนี้ ถูกต้อง <laughs> ใช่
<laughs> เป็นของลูกค้า
นุ่นก็ไม่ค่อยได้พัก <chuckles>
อะไรเนี่ยก็แบบมาก็แบบเนี่ยก่อกองฟองกองไฟอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ตอนกลางคืนเขาจะย่าง Marshmallow แล้วก็นั่งจิบไวน์คุยกันแบบชิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ใช่กินน้ำเก๊กฮวยกันไปนะ
ประมาณนั้น
เก๊กฮวยมีฟองก็กินกันไป
ประมาณนั้นค่ะแล้วก็ย่างหมูกระทะค่ะ
<laughs> นะ อ๋อ
หมูกระทะเราขายดีมากลูกค้าทุกท่าน
ที่นี่หมูกระทะขึ้นชื่อ
ทุกท่านสั่งหมดเลย
ครับขึ้นชื่อว่าอะไรครับ
ขึ้นชื่อว่าอร่อย <laughs>
<laughs> แล้วก็ข้างหน้าโอ้ก็น่ารักเลย3หลังแหละเนี่ยลองเราเดินดูให้ชมกันครับ
ใช่ค่ะใช่
ก็เป็น3หลังที่แบบว่า connect กันเนาะ
ใช่ค่ะใช่
หรือถ้าไม่ connect กัน มานั่งบ้านคุณบ้านผมก็จะมีระยะกันรู้จักกันได้
รู้จักคุยกันก็มีลูกค้าคุยกันค่ะลูกค้าคุยกันได้เป็นเพื่อน
เนาะ คุยกัน ก็ได้เป็นเพื่อนไปแล้วก็วันหน้าวันหลังก็นัดมาพักที่นี่อีก
อาใช่
ไม่ต้องไปไหนพักที่นี่อีก
ใช่ค่ะใช่
<laughs> แล้วก็บรรยากาศก็โอเคแล้วก็โอ้จริงๆใกล้กับ arena มากเลย
ตรงนี้เราก็มีให้ลงไปเล่นน้ำได้มีระเบียงใช่
แล้วก็มีบึงเล็กๆตรงนี้เห็นบอกว่าโอ้โห คิดเองอยากได้เอง
ขี่ม้ามาเจอค่ะ
ขี่ม้ามาเจอครับ
ตอนที่มาเจอตรงนี้แล้วมาตั้งตรงนี้คือขี่ม้ามา
ครับผม อะฮะ
แล้วด้วย perspective ที่สูงเราก็เห็นสวยดีเราก็เลยงั้นเราตั้งตรงนี้ดีกว่า
สวยดีใช่ไหม ดีกว่าตรงนี้ดีกว่านะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ จริงๆมันต้องแบบเห็นด้วยมุมของคนที่สัมผัสนะแล้วก็เผื่อแผ่กันให้เห็นนี่คือบรรยากาศที่พัก
ใช่ ใช่ ค่ะใช่
อนาคตพูดถึงอนาคตก่อนเรื่องที่พักเนี่ยมันจะมีขยายมันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นไหมครับ
ค่ะ ก็วางไว้มีเฟส2 ค่ะก็อาจจะเป็นโรงแรมสัก16ห้องเป็นโรงแรมแบบที่แบบเป็นบ้านตึกเป็นชั้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฟส 2 ครับผม อาอ๋อครับก็เผื่อไว้กิจกรรมอื่นๆเนาะเรื่องกิจกรรมเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะเรื่องกิจกรรมถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่พักที่น่ารัก
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ตรงนี้ถ้ามาเหลือๆก็กางเต็นท์กางอะไรกันได้ไม่ว่ากันมาด้วยกัน
กางได้ค่ะก็มีลูกค้ามากาง
นะมาด้วยกันก็อะไรก็ได้หรือว่า
ใช่ ใช่
ช่วงไหนไม่มีลูกค้ารถบ้านเราก็มากางก็ได้ใช้พื้นที่ก็ได้
ใช่เลย
ใช้มันเป็นประโยชน์ทุกซอกทุกหญ้าทุกต้นเลยครับ
ใช่ค่ะ
คุณนุ่นแบบ confirm แบบดีมากอยากให้มากันอย่างงั้นโอเคเดี๋ยวเบรกหน้าคุณนุ่นเมื่อกี้เบรกที่1เราคุยแล้วนุ่นเป็นคนดื่มกาแฟ
ดีค่ะ ใช่ ใช่แหละ
งั้นเดี๋ยวให้เกียรติดื่มกาแฟกันสักแก้วได้ไหมครับกับสวัสดีครับนะเราจะคุยเรื่องของกาแฟกันว่าผู้หญิงคนนี้มีรสนิยมในการดื่มกาแฟยังไงเห็นคนดื่มกาแฟแล้วยังไง
ชอบมาก ดีค่ะยินดีเลยยินดีค่ะ อืม โอ้ค่ะๆโอ้
ดื่มกาแฟครั้งแรกเมื่อไหร่ไม่มีใครถามแน่
อาไม่มีค่ะไม่มี
<laughs> ให้โอกาสนึกนะ 1เบรกโฆษณาแล้วเดี๋ยว
เออจริงๆ เออต้องคิดค่ะ
เราไป หาที่นั่งคุยกัน
ได้ค่ะ
ว่า ดื่มกาแฟแล้วเธอจะมีความสุขยังไงกับชีวิตพักกันสักครู่ครับ
ใช่
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
โอ้บรรยากาศ sunset แล้วเราก็มีฮีโร่โผล่มาฝั่งโน้นครับนี
โอ้ว้า วอันนั้นเป็นลูกม้าซึ่งเพิ่งเกิดกับเราค่ะ
่น้องบิว
ใช่น้องบิวค่ะ
โอเคชอบขี่ม้าขี่ม้าอ่ะมาเบรกที่3แล้วนะวันนี้ถือว่าได้รู้จักกันมาส่วนหนึ่งนะแต่ว่าผมว่าไอ้300กว่าไร่เนี่ยยังไม่หมดแน่
ค่ะ ใช่
เนาะ
ค่ะ
มากเยอะมากทีแรกเห็นรู้สึกเราคุยนอกรอบคือที่นี่เป็นทุ่งนาเลยเมื่อก่อน
ใช่ค่ะเป็นทุ่งนาทั้งหมดเลย
เนาะโอ้โห ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วกว่าจะถมกว่าจะวาง landscape กว่าจะโอ้โหมีแรงมี
ตอนเข้ามาก็ งงมากค่ะต้องใช้ GPS ค่ะเพราะว่าเป็นทางเกวียนมันยังไม่มีทางแบบที่เราเป็นอย่าง
ครับ อ๋อเหรอ มันยังไม่เห็นไม่มีการสำรวจครับผม
ไม่มีมีแต่ทุ่งนาเราก็แบบเราจะเข้ามาแล้วเราจะ lost เลยว่าเราอยู่ตรงไหนต้องดูจาก
ครับ ครับ
GPS เอา
GPS ก็ดูว่ามันทิศทางเราพื้นที่เรายังไง
ใช่ ใช่
ออกมาเป็น2อำเภอ <laughs> น่ารักดีน่ารักก็อาจจะเป็นเสน่
ใช่ค่ะใช่
ชื่อพ่อหนุ่มสองคนกับสองอำเภอ
ใช่ ใช่ใช่
ในราชบุรีเป็นอย่างนี้นะ
ใช่
Tim and Bill
Tim and Bill ค่ะ
นะครับ เมื่อกี้ฝากทาง สอบถามไว้อะครับ ว่าชอบดื่มกาแฟไหมนนท์
ชอบมากค่ะคอกาแฟ
นะ คุณนุ่นชอบดื่มกาแฟในระยะในขนาดไหนครับกับกาแฟของคุณนุ่น
ตอนเช้าเลยค่ะตอนเช้าก็จะแบบต้องดื่มกาแฟก่อนจะได้ตื่นใช่
ตอนเช้า เช้าวันละช็อตวันละแก้วพอจบวันหนึ่งต่อวัน
ใช่ วันละแก้วพอใช่
ชอบดื่มเป็นอะไรครับ
จริงๆชอบกินคาปูชิโน่ค่ะ
คาปูโอเค
ตอนหลังก็เปลี่ยนมาเป็นกาแฟดำ
ใช่เพราะอะไรผมมีคำตอบ
จะได้ไม่อ้วน อ้วนอย่างเดียวเลยค่ะ
<laughs> ไม่ได้พูดเลย <laughs> มันก็จะเปลี่ยนไปตามวัยตามการเรียนรู้ของชีวิตความเข้มข้นของชีวิตใช่ใช่ก็อย่างเช่นเคยครับเราก็มาเจอคนดื่มกาแฟก็สวัสดีครับก็หลายๆครั้งก็แนะนำเรื่องกาแฟกันนะครับแล้วก็ชวนกันจริงๆก็เป็นเรื่องหาเรื่องคุยกันกับผงกาแฟนะสวัสดีครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือมีกาแฟรสชาติที่เป็นของตัวเองไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ อืม ก็เลยเป็น ใช่ อื ม อ๋อดีค่ะดีจริง
ที่แบบว่าโอ้ย
ก็ยังไม่มีแต่ตอนนี้เราทำสูตรที่คาเฟ่
ยังไม่มี เราทำนะเรามีที่นี่มีคาเฟ่ด้วยนะที่นี่
จะมี ชื่อ Tim Bill Coffee
Tim Bill Coffee ได้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าขอเป็นสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ทิ้งไว้หน่อยครับก็คืออยากจะแนะนำเรื่องกาแฟกัน
ได้ ค่ะ
ในส่วนของกาแฟอันแรกที่อยากจะแนะนำคุณนุ่นและเพื่อนๆที่ดูอยู่ครับในส่วนของโรงกาแฟโคละมุนตัวนี้เป็นกาแฟไทยทางเหนือปางของเชียงราย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
หอมละมุนนะครับเนี่ยครับมีทั้ง
ว้า วขอดูหน่อยค่ะโอ
คุณนุ่นลองดูตัวนี้ทั้งมีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อน
้ ว้าว
เนี่ยฮะลองดูครับลองดูมันจะมีกลิ่นเลยใช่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 มีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนนะครับก็มีให้เลือกกันละมุนทุกครั้งหรือจะเป็นเรื่องของลักษณะเป็นซอง
มีกลิ่นคาราเมลช็อกโกแลตด้วย
drip เลยก็มีนะโรงกาแฟคั่วละมุนก็เข้าไปดูในเพจได้นี่เดินทางมากับเรา
อืมสะดวกเลย
ตลอดเลยน่ารักมาก
โอ้ดีค่ะ
โรงกาแฟคั่วละมุนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ
สำหรับการเดินทางครั้งนี้ต้องขอบคุณนะครับเหมือนที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยคุณนุ่นไอ้นี่คื
โอ้
อเขาเรียกว่า flysheet ติดรถยนต์
อา
เนี่ยนะผมเอาแม่เหล็กยึดนะครับ
อ๋อว้าวดีมากเลยค่ะ
นะคุณนุ่นนะเอาแม่เหล็กมาทำอย่างเงี้ยปึ้ง แล้วก็โยงขึ้นมาดึงวันนี้ลมดีมากที่นี่ไม่นึกว่า
โอ้กางง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ลมที่ฟาร์มเนี่ยจะดีมากแล้วก็ค่อนข้างแบบที่ฟาร์มเนี่ยจะดีมากแล้วก็เนี่ยก็บรรยากาศ sunset สบายๆก็เข้าไปดูในเพจออกโตมันได้นะออกโตมันเอาท์ดอร์ได้นะครับก็เนี่ยฮะเป็น flysheet ติดรถยนต์เป็นถุงหนึ่งถุงอุปกรณ์พร้อมแล้วก็
ดีมากเลย อ๋อ
จะใช้เมื่อไหร่ก็ติดใช้เมื่อได้เมื่อนั้นเลย
พกพาสะดวกด้วยโอ้ดี
ง่ายๆนะครับมี flysheet มีเสา กลางให้เราเรียบร้อยไม่ต้องแบบไปติดรถยนต์ตลอดอะไรเงี้ยใช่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 ก็แนะนำกันเข้าไปดูในเพจได้นะครับแล้วก็ขอบคุณ
อืม
Morning Camp เนี่ยมันโต๊ะไม้ไอ้โต๊ะไม้เนี่ยครับน่ารักน่ารักก็ Morning Camp พร้อมกับเสาตะเกียบ
อืม อ๋อตะเกียงน่ารักมาก
นี่ก็เป็นชุดของ Morning Camp แล้วก็ต้องขอบคุณอีกส่วนนะครับก็คือในส่วนของเก้าอี้นั่ง
อืมสบายมากค่ะสบายมาก
สบายๆนะฮะตัวนี้เป็นเก้าอี้ที่แบบ custom ได้นะครับจะเลือกแบบเลือกลายของเราสกรีนเองอะไรได้หมดเลยหรือจะเป็นแบบ
อ๋อ อืมดีจังเลย
ทรงต่างๆเลยเขาจะดูแลแก้ไขหมดเลยนะครับ
ปักโลโก้ก็ได้ด้วยว้าว
ใช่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 ก็ Nomadic ก็เข้าไปดูได้ในเพจนะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่เดินทางกันมาแล้วก็ขออนุญาตอีก1สัปดาห์แล้วกันนะครับที่แบบว่าเดี๋ยวมาเล่ากันต่อ
ได้
นะพาไปดูกันต่อเรื่องอีกหลายมุมของที่นี่ที่แบบอยากแนะนำแล้วก็สำคัญคือกาแฟนะ
ได้
ก่อนไปครับอยากแนะนำเหลือเกินครับกาแฟครับวันนี้ที่อยากแบบ ให้รับรู้กันผมเชื่อว่าคุณนุ่นไม่เคยเห็นแน่
ไม่เคยเห็นค่ะ
นะนี่อันนี้คือเขาเรียกว่ากาแฟอย่างนี้ครับนี่คือกาแฟหลอดกาแฟ2023ตัวจริงเลยคุณนุ่นอ่ะให้สัมผัสให้ดูแหละ
อ๋อคืออะไรอะคะ
นี่กาแฟนะครับ
อ๋อ แล้วมันทานยังไงอะ
นะฮะแน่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 
อ๋อ
อันนี้คือกาแฟหลอดแล้วคือมันมี5รสครับเป็นกาแฟที่แบบพกพาง่ายสะดวกเลยครับเป็นกาแฟที่เขาอัดไนโตรเจนมา
อืม อ๋อดีค่ะ อ๋อ
เขาก็จะรักษาสภาพของกาแฟได้นี่
อ๋อดีจังเลย
นะครับ ก็ฉีกสติ๊กเกอร์แล้วก็กดให้มั่นครับแล้วก็บีบลงน้ำต่างๆอยาก
อ๋อโอ้ง่ายง่าย
คุณนุ่นอยากดื่มน้ำร้อนก็กดน้ำร้อนเตรียมไว้น้ำเย็นก็เตรียมหรือน้ำผลไม้เตรียมไว้ก็จะได้ 5รสมีที่คุณนุ่นถือนี่เอสเปรสโซ่
อ๋อค่ะ อืม โอ้ work มากๆโอ้ว้าวต้องลองแล้วค่ะ
ที่ผมถือนี่เป็น cold brew ที่แบบว่าเป็นเริ่มผลไม้แล้วก็สีดำเนี่ยก็เป็น cold brew ที่แบบเป็นโกโก้
อ
นะครับแล้วก็มีอีก 2รสก็คือมอคค่า
ืม
และก็ tea and coffee นี่มี5รสถือว่าแปลกใหม่มาก
แปลกใหม่จริงๆค่ะสุดยอด
สะดวกมากก็สนใจก็เข้าไปดูในเพจที่เราแจ้งไว้นะครับเข้าไปดูรายละเอียดได้แล้วก็นี่แหละครับกาแฟที่2023ห้ามพลาดนะครับก็เป็นลักษณะเขาจะรักษาความเป็นกาแฟ ความเป็นรสชาติกาแฟกินรสแชร์กินกาแฟได้เป็นอย่างดีเลย
อืม
นี่ ต้องขออนุญาตนะแล้วก็บอกกล่าวกันแล้วก็หากใครสนใจก็ลองดูครับตามที่อยู่ตรงนี้นะก็มี5รสนะก็เป็นอะไรที่อัปเดตกันนะแล้วก็ครั้งนี้เหมือนกันเราต้องขอบคุณที่มาอัปเดตให้เรา
ดี
รู้จักกัน 5-6 เดือนเนาะที่เปิดผมว่าก็
ใช่ค่ะยินดี
น่ารักมากทำด้วยจริงๆคุณนุ่นแอบบอกว่าทำด้วยลูกด้วยซ้ำ
ขอบคุณมากค่ะ ใช่ค่ะเพื่อลูกใช่
นะ โดยโควิด
ด้วยโควิดค่ะ
ครับผม
เพราะว่าตอนนั้นเรียนออนไลน์เด็กๆเขาก็จะอยู่ในห้องเขาก็เราก็กลัวกันทุกคนเราก็เลยมาที่นี่มัน
ถูกต้องครับ ครับผม ครับ
ไม่เจอใครเลยเราก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันแล้วเด็กๆเขาก็ขี่ม้าอยู่กับธรรมชาติอยู่กับดิน
ครับผม ครับ ครับผม ธรรมชาติจริงๆเลยนี่คือวิถีของมนุษย์ณสมัยนี้
จริง
วิถีของฟาร์มของไร่นี่แหละของธรรมชาติเนี่ยที่จะเยียวยาเราได้
ใช่ แล้วเขาก็ลงไปเล่นในน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอปลาบางทีเจอเต่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้มีความสุขมากค่ะ
ครับ นะสนุกสนานนะนี่คือก็ได้เรียนรู้เขาด้วยเป็นห้องเรียนนอกตำราไปเลยเนาะดีมากดีมากเห็นเด็กเขาก็จะแข็งแรงตามวัยของเขาไปได้เลยวันนี้หมดเวลาครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาคุยกันต่อเรื่องของฟาร์มแห่งนี้ผมว่าเป็นฟาร์มแห่งความรักนะ
จริงเขา ดีเลยค่ะ ใช่
รัก
รักลูก
ใน Tim และบิลแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็สร้างสรรค์ให้มันเกิดสิ่งเหล่านี้แล้วก็ ไม่ได้อยู่แค่แบบต้องทำต้องมาเนาะมันเป็นความรักที่แบบ ทุกเสาร์อาทิตย์ต้องมาแล้ว
ใช่ค่ะให้เด็ก
ต้องดูค่อยๆขยายค่อยๆใส่ความรักเข้าไป
ๆเด็กๆเขาก็อยากมามากค่ะ
นะ ผมว่านี่คือแบบโอ้นี่คือ กำไรชีวิตที่น่าสนใจนะมีหลายเรื่องราวครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราคุยกันต่อวันนี้ต้องขอบคุณด้วยคำเอาดอแล้วก็ติดตามเราได้ครับอีกทีครับติดตามเพจเป็นไงบ้างครับที่นี่
ที่สุด ใช่ อ๋อชื่อ
search
Tim and Bill Farm เลยค่ะ
Tim Bill Tim and Bill Farm เลยนะแล้วก็จะเจอฟาร์มจะจองห้องพักจะมาเที่ยวเนาะแล้วก็มีแพ็กเกจ
Tim Bill Farm ใช่ ติดต่อได้เลย
day trip โน่นนี่อะไรหรือว่ามานั่งดื่มกาแฟมาสัมผัสบรรยากาศฟาร์มของเราหรือต่อไปต้องเป็น
Day trip มีหมดเลย
arena โน่นนี่นั่นกิจกรรมมีห้องพักอะไร
ใช่ หมดจริง
อีกเยอะมากมายครับก็เข้าไปดูอัปเดตรายละเอียดสิ่งที่เราบันทึกเอาไว้นะสิ่งอะไรแล้วก็ฝากติดตามรายการด้วยครับ
ๆค่ะ
สวัสดีครับนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับ 16:30 น.ทาง MVTV 75 นะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับก็เจอกับเราได้วันนี้หมดเวลาแล้วนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดื่มกาแฟกันต่อดีกว่านะ
ได้เลย
โอเคขอบคุณมากที่ติดตามครับท่องเที่ยวอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ